นี่ พบกับช่องไพยา วันนี้เราจะมารีวิว ตุ๊กตูนเด้งดึงเข้าโก มา ทุกคนเรามา รีวิวตุ๊กตูนเด้งดึงเข้าโกกันนะคะ เราจะเอากล้องซูมเข้าไป แล้วให้ตากล้องเล่น ตากล้องเล่นค่ะ เล่นให้มันเข้าโกนะคะ มันเด้งดึงอะ นี่นี่นี่โทษนะ โอ้ย <laughs> ยังไม่เอาลูกเข้าโกเลยจะดีละ โอ้ ไม่ เอาตากล้องถือ เดี๋ยวเล่นให้ดู เดี๋ยวเจ้าของช่องเล่นให้ดู รองเท้านี่มันก็ขวางทาง เฮ้ย
อะไรวะ
มานี่ค่ะ Learning ค่ะ อีตากล้อง มาเดี๋ยวเราพาไปดูของที่เซอร์ไพรส์เรากัน
โอ้ย โอ้ย กล่องอะไรมันส่งอีกแล้ววะ เฮ้ย
ไม่มีของมาเซอร์ไพรส์
โอ้ย